ทุกคน ไม่มีใครตามพี่มาเลยเหรอ
ผม
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ใช่
ผมมีคอนเทนต์ให้พี่ทำนะพี่เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ในคลิปนะ
ไม่เอา นี่แหละสไนนี่แหละ
จะบอกนะลงไปมีตัวอีกอ่ะ เอ้ยจริงๆด้วยมีตัวมา3ตัว ว่าใครจะเร็วกว่ากัน
ไว้อยู่ไหนวะ
เรียบร้อยดิพี่ เรียบร้อยดิพี่เรียบร้อยดิพี่
จริงวะ
เรียบร้อยดิ รออะไรล่ะครับ
ได้ดีแอลแล้ว ได้เวลาเป่าหัวคนเล่น
มีตัวพี่
ทะเลาะกันเองเฉยเลย
พี่โอดเดี๋ยวก็บอกนี้ขอมีอะไรไหมโอ้ไม่มีวะ ไม่มีพี่
คุณบินมา
มีฮอมา มีฮอมา เตรียมทุกคนฮอขึ้น
เต็มอยู่เต็ม ยังไม่รู้ว่ามันไหนอ่ะ กระสุนหมดลูกก็เบี้ย
Flight will arrive in 1. Trap deployed.
น้องกูตก
ใครปล่อยหมา
แล้วน่าจะให้มันจอดก่อนเนาะ
โอ้ย วันนี้ก็ได้วะ
ไปยัง
Airdrop is coming.
พี่โอ141ได้ไหมพี่เนี่ย ผมเบอร์2อ่ะ เออเนี่ย เริ่มเป็นสกินไปแล้ว โอเค ไปฟาร์มของก่อนพี่ฟาร์มกระสุนก่อนทีนี้หาฟาร์มกระสุนก่อน
เอ้ยยิงอาร์พี เกือบแตก สุนกูก็ไม่เหลือสักนัดเลยเพื่อน
ซากุระไหมพี่ฟาร์มก่อนไหม
มันมาเป็น ผม
ข้างล่างเนี่ย
มาเป็นผม เกิดตาไหม อุ้ยเอาไม่ระเบิดอ่ะ เอาเฮียกระสุนด้านเฉยเลยเฮีย เป็นหมูลงไปปวดครับ ว้าว
ยิงออกมาเร็ว ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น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 
ไปแล้ว แล้วเฮ้ย ไม่มีแล้วพี่ผมทิ้งไปแล้ว เอ้าความเหรอ
ปล่อยแฟนเลยพี่ปล่อยแฟนนะครับ
Airdrop.
ตามมา
กระสุนไม่มีอะดิ
กระสุนไม่มีดิ
ไม่ได้ฟาร์มของเลย มันไล่เราอยู่ ลงฟาร์มของก่อนไหมพี่
ตรงนู้นมีฮอนะพี่
The revived flight will arrive in 1 minute.
หมด
Trap deployed.
หมด หมดแล้ว ลูกอะ บินมาแล้วเนี่ย
Air. Get some rest, soldier. Chip terminal is almost ready. Trap deployed.
พี่โหดพี่โหด
Enemy vehicle is nearly done for.
รบกวนทีพี่ฟาวันพี่ฟาวันฟาวัน ผมเบอร์2พี่
Zone is collapsing.
โอเคโอเค
ต้องดูปืนล่ามเพื่อน
ไหน mark นะพี่
ต้องดูปืนล่าม เป็นไงอะ ได้ปืนใหม่อะ
นี่เป็นจริงเปี้ยเลย
เอา117ใครวะเนี่ยเรียบร้อยครับโดไปแล้วครับหนึ่ง
17 ของพี่
ผมโดไปแล้วนะ ผมขอแล้วกันพี่
ใครเอาของพี่ไปแล้วจโนมา
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วครับ
ขอฟาร์มกระสุนก่อนนะกระสุนไม่มีว่ะ
The airdrop is coming.
Trap deployed.
ขอฟาร์มกระสุนก่อนนะทุกคน ไม่มีใครตามพี่มาเลยเหรอ
มองไม่เห็นแม่งว่ะ
Airdrop.
ไม่ใช่มันไม่มีเลยพี่เมื่อกี้เนี่ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่มีเลย โอเคนี่ได้แล้ว
เวทลิสอง
พร้อมทีนี้
ใช่พี่มัน
Trap deployed.
ใช้ลูกซอง ต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย
เสียงใครหัวเราะไอ้ฟ้องเหรอ เสียงใครหัวเราะ เดี๋ยวฟาร์มของตรงนี้ก่อนพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวขอฟาร์มก่อน
โอ้โห117ใครเนี่ยทำไมใส่ลูกกระสุนได้น้อยแท้ใส่ขนาดใส่หมอดทองแล้วนะเนี่ย
ต่อแม็กเลยต่อแม็กเลยของพี่เองต่อแม็กเลย
เอาไงอะพี่
Trap deployed.
The airdrop is coming.
ฮะ
ผมใส่แม็กทองไปแล้ว
เหรอ
อืม ได้กี่นัด60นัด
60 60ใช่ใส่แม็กทองไปเลย60
Enemy down.
ใครมีกระสุนขอเก็บหน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บได้ ป่ะ
Airdrop has been delivered. Kill chip ready for upgrade.
ฟาร์มไม่มีกระสุนเลย
ของอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มันร่วงแล้วมันร่วง
มันร่วงเหรอ
ใช่พี่
ไอ้ตัวนู้นตัวนอกศพตายเลย
Trap deployed.
อ่ะ
ไม่มีบอทมาให้ยิงเลย ผมมี 127ฮะ
อ่ะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเคโอเคเดี๋ยวลงมาเจอกันที่บ้านหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาไงหลังนี้ โอ้โห อาเมน
ครับ เข้าไปครับแป๊บนึงครับ
กระสุนขาวนะ
Chip terminal is almost ready.
โอเคนี่เยอะแล้วไม่ต้องกลัวแล้วมีมาแล้วทีนี้พร้อม บวก โอเค snipe ใครจะเอา snipe อ๋อเก็บ snipe ไปแล้วโอเค
Safe zone is collapsed. Airdrop.
The airdrop is coming.
Trap deployed.
ผมก็อยากได้ต่อแม็กเหมือนกันนะพี่แต่มันไม่มี
Airdrop has been delivered. The last revived flight will arrive in 1 minute.
เฮ้ยใครยิง หลังโหลดเอามีตัวแน่เลย
ไปแล้วพี่
ถ้ามีตัว
Trap deployed.
เก็บกูดีกว่า
เดี๋ยวเขาเก็บกระสุนหน่อยพี่โอเค ครับ ไหน
นี่ลั่นคุยเลยอุ้ยเจอแล้วครับ
โอเคพี่ไหนมาเลย
Get some rest, soldier.
เฮ้ยมันยิงเฮียนี่กูเฮีย
ผมพังเครื่องหมดแล้วนะ
มันยิงรถถังกูดิ
อ้าวทำไมรถถังพังแล้วอ่ะ
มันตั้งป้อมมาดิ
ว่ามีตัว เหรอ
ใช่พี่
มันเจ็บแต่มันน่าจะ
รวมตัวเด้อ
พักเฉยเลย
ข้างล่างมีตัวนะระวังนะ
Down to the last five.
The airdrop is coming.
น้องไปไหนอ่ะ
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
มีตัวโดดลงมา แตกตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่งสามหน่อยสามหน่อย มันช่วยเพื่อนมันอยู่
ครับผม
มีตัวมาข้างหลังพี่ มันขับรถถีมาอยู่ฝั่งเนี้ย มาแล้ว
Trap deployed.
มาแล้ว ไปเพื่อน ยิงแล้ว เอาเกาะ นี่ คน เอาเด้อ
ข้างหน้ามีตัวนะขอบเส้น โอ้โหโดนว่ะ ปาโมงก่อนปาโมงหน่อยฟ้องปาโมงหน่อยฟ้อง พี่กำลังฟ้อง
เข้ามาเลยครับ
ดึง
Get some rest, soldier.
มากูใส่แม็กแล้วไอ้เหี้ย120นัดแล้วไอ้สัตว์ของกูมาดิ ไอ้เหี้ยของกู120นัดแล้วไอ้เหี้ยมาเหอะ
Chip terminal is almost ready.
มันอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งรถผีอ่ะ พี่หนุ่ม พื้นเกิดทันไหมพี่
ปีว่าเลยปีเอาใหม่ที
The safe zone is collapsing.
เดี๋ยวกู
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ถือชิด เตอร์เขาเท่อะฟ้อง เดี๋ยวผมไม่นี่เองเดี๋ยวผมรอตีเอง ยิงอะไรอ่ะไม่รู้
มันใช้ล็อกคอ
นู่น
Get some rest.
นู่นฝั่งนู้น
วางก้อนหินวางก้อนหิน ชนะ
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ